เอาละออกมาจากที่นี่กันเถอะ อ๋อ
ฮะ
อะไรอ่ะ ฮะเฮ้ย เจ้านี่ ฮะ เจ้านี่อันตรายมากพระมัสึหนีเร็วเข้า
เอ๊ะ
พิษขั้นสุดยอดอย่างนั้นเหรอ โคโค่เอาจริงสินะ โย เฮ้ย
เออ
อะฮะ ฮะไอ้เจ้านั่นมันตัวอะไรกันเน่ะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย และไม่เคยเห็นคลื่นแม่เหล็กที่ดูชั่วร้ายขนาดนั้นมาก่อน
มันมาจากทางทะเล เข้ามาทางทะเลลึก หนึ่งพัน เมตร มีสิ่งมีชีวิตที่ทำแบบนั้นได้ด้วยหรือเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อ
นั่นมัน ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต
ฮะ นี่ต้องเป็นข่าวใหญ่ได้แน่ ฮะ ฮะ เออ ฮะ